สวัสดีครับ สำหรับกระดานในวันนี้นะครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวครับใช้ม้าโยงขวาส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงก็ใช้ม้าโยงขวาเช่นกันครับ โดยฝั่งสีขาวนะครับผมเปิดหน้าเบี้ยให้รู้ว่าจะเล่นม้าโยงขวาส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงครับทิ่มเบี้ยเข้ามารับ และด้วยเหตุนี้นะครับทำให้ผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับผมกดดันไม่ให้ผู้เล่นฝั่งสีแดงขึ้นมาได้อย่างง่ายนะครับ และสีแดงนะครับก็หาช่องทางเอาม้าขึ้นจนได้ ต่อมาครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวก็โยนม้าขึ้นมาเพื่อที่จะยึดพื้นที่ทางด้านบนครับแต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้การไหลโคนนะครับตัวเล็กเดินเร็วนะครับ สีขาวครับผมจึงเอาโคนขึ้นมารับแต่ว่าสีแดงเอาเรือมาไล่ สีขาวครับผมเมื่อมีเรือผูกแล้วนะครับจึงดันโคนเข้าไปค่อมทั้งโคนทั้งม้า เมื่อสีขาวนะครับต่อโคนเสร็จแล้วสีขาวก็ชวนต่อม้าอีกทีหนึ่ง การที่สีแดงไม่แลกที่ตานี้นะครับถือเป็นความผิดพลาดที่ทำให้สีขาวได้ยึดพื้นที่สูงขึ้น แต่สีแดงครับก็มีไม้เด็ดโดยการใช้โคนไล่ม้า สีแดงครับเริ่มหมุนตัวหมากนะครับไปทางปีกขวาของกระดาน สีขาวครับผมเอาเรือมาจับกินเบี้ยครับแต่สีแดงไม่ให้ สีขาวครับโยนม้าเข้ามาจะให้โคนกินเพื่อให้โคนไปยืนต่อแต่สีแดงครับเลือกที่จะใช้เม็ดไล่เรือ สีขาวจึงทำเกมดังที่เห็นนะครับ ครับแล้วก็จบลงด้วยภาพนี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ